ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดยนตรกรรมระดับพรีเมียมจาก Mazda นั่นคือ Mazda CX-90 ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV หรูที่ถูกออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างาม พลังและความประณีตในทุกมิติ CX-90 รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือผลงานชิ้นเอกที่สะท้อนถึงความตั้งใจของ Mazda ที่จะสร้างรถที่ทั้งทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยความหรูหราอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นเส้นสายของตัวรถก็สื่อถึงความแข็งแกร่งและความสง่างามไปพร้อมกัน ภายใต้แนวคิดการออกแบบ Kodo Soul of Motion ของ Mazda ที่ทำให้ทุกมุมมองของรถดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว แม้จะจอดอยู่กับที่ฝากระโปรงหน้ายาวโครงสร้างตัวถังทรงสปอร์ตและไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวล้วนถ่ายทอดความหรูหราและพลังได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพลังทุกครั้งที่มอง หัวใจสำคัญของ CX-90 คือเครื่องยนต์เบนซินแบบ หก สูบเรียงเทอร์โบชาร์จใหม่ที่ให้กำลังมหาศาลพร้อมความนุ่มนวลในทุกการขับขี่ หรือหากคุณต้องการความประหยัดพร้อมพลัง Mazda ก็มีรุ่น Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ที่รวมเทคโนโลยีไฟฟ้าเข้ากับเครื่องยนต์เพื่อให้สมรรถนะสูงสุดแต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะและเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดช่วยให้การเข้าโค้งมั่นใจการเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและให้ความรู้สึกการควบคุมที่เฉียบคมในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ CX-90 คือศิลปะของความเรียบหรูแบบญี่ปุ่น ทุกจุดได้รับการออกแบบด้วยความใส่ใจสูงสุด เบาะหนังนัปป้าเย็บด้วยมือลวดลายผ้าแบบญี่ปุ่นและวัสดุตกแต่งไม้แท้ช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นและพรีเมียม เบาะสามแถวกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนและไฟแอมเบียนสร้างความผ่อนคลายในการเดินทางทุกครั้ง เทคโนโลยีล้ำสมัยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ระบบควบคุมแบบหมุนใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลและ Head-Up Display ที่ให้ข้อมูลสำคัญต่อผู้ขับขี่แบบเรียลไทม์ ด้านความปลอดภัยก็ครบครันด้วยชุดระบบ i-Active Sense เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Mazda CX-90 ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถที่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่ยังเป็นรถที่สร้างความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างคนกับเครื่องยนต์อย่างลงตัว ทุกการขับขี่คือประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยพลัง ความสงบและความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงนี่คือ Mazda ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเป็นอนาคตของความหรูหราในแบบที่สัมผัสได้ทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ยินดีต้อนรับสู่ยุคใหม่ของความหรูหรา ยินดีต้อนรับสู่ Mazda CX-90 ปี สองพันยี่สิบหก